สวัสดีครับ ลุงแว่นมาอีกแล้ว หลังจากที่เมาท์มอยเกี่ยวกับหนังแทบจะทุกอาทิตย์เลย เราก็ลุงแว่นก็ไม่ได้คุยเรื่องอยากกินต้องได้กินเพราะปกติเนี่ยลุงแว่นก็พยายามไปหาของกินสรรหาอะไรที่มันขายแปลกๆแล้วเราก็อยากกินลองกินดู แล้วก็เนี่ยวันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเห็นในตู้ขายน้ำเนี่ยเซเว่นมานานแล้วแหละ ประมาณสองอาทิตย์มั้งอ่าเท่าที่จำได้ ไม่รู้อาจจะมีมาก่อนหน้านั้นนะ แต่ลุงขายของแล้วเวลาเข้าเซเว่นซื้อน้ำกินก็จะเห็นเห็นแบบเห็นมาสองอาทิตย์แล้วแบบจะกินดีไหมกล้ากินไหมเราชื่อมันน่ะน่ากลัวนิดนึงนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันคือยาเสพติดชนิดหนึ่งเราก็เลยแบบ <sighs> ไม่ตอนแรกๆอยากกินนะอยากอยากกินเพราะอยากลอง อยากลองแล้วแบบว่า ด้วยความที่เห็นบางคนก็เอาไปทำเป็นชุบแป้งทอด บางคนก็ไปทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างไง แล้วลุงเห็นเนี่ยมันการันตีด้วยด้วยโรงพยาบาลดังโรงพยาบาลหนึ่งที่เกี่ยวกับศัลยกรรมความสวยความงามอ่าแล้วลุงก็มั่นใจว่ามันน่าจะกินได้เพราะในเมื่อผ่านอย.ของของโรงพยาบาลแล้ว <laughs> อ่าวันนี้ลุงก็จะมาอยากกินต้องได้กิน เพราะฉะนั้นลุงต้องกินอิไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นเลย <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะ วิตามิน water หรือน้ำผสมวิตามิน แต่อันนี้มันจะเป็นวิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ผสมส่วนผสมของน้ำกัญชาด้วยเห็นไหมพี่คำว่าน้ำกัญชาอยู่เนี่ย แล้วก็เป็นน้ำวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งนี่เพิ่งซื้อมาจากเซเว่นเลยนะ วันนี้พอดีมาซักผ้าหลังเที่ยงคืนอ่าที่ที่แถวบ้านลุงอ่ะอ่าศูนย์ซักผ้าของชื่ออะไรนะโอตาริ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ไม่ตายแล้วมาซักบ่อยๆยังจำไม่ได้เลยโอริตะโอตาริอ่าเรื่องรักไม่เกี่ยวนาคสักอย่างเดียว <laughs> ก็ถ้าหลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์จนถึงหลังเที่ยงคืนวันพฤหัสอ่าราคาจะอยู่ที่ยี่สิบบาท มีตู้ยี่สิบตู้สามสิบตู้สี่สิบแล้วก็ตู้ห้าสิบสุดนู่นเลยไกลๆอ่ะแต่ถ้าเป็นวันปกติช่วงหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนก็จะอยู่ที่ตู้ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสี่สิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเลยนะครับมาก็เลยต้องมาซักหลังเที่ยงคืนเราเราจะได้ราคาพิเศษแล้วก็จะมีตู้ปั่นตอนนี้ลุงกำลังปั่นผ้าอยู่ก็ซักเสร็จมาสักพักแล้วล่ะก็เลยแวะไปซื้อเซเว่นซื้อน้ำหิวหิวอ่ะเขาเปิดก่อนนะแป๊บนึง ตื่นเต้นอ่ะ คือ หวังว่าคงไม่ได้เป็นสารเสพติดนะ <laughs> คงคงกินแล้วไม่ติดนะ อ่า เอาแหละ ด้วยด้วยความที่มันเขียนว่า น้ำกัญชา น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ อืม หืม เฮ้ย กลิ่นหอมอ่ะ อ่าปกติอ่ะ ยันฮีวิตามินวอเตอร์อ่ะ ก็มันจะเป็นขวดสีน้ำเงินใช่ไหม แล้วมันก็จะมีวิตามิน บี วิตามิน ซี ใช่ไหม แล้วเห็นก็เป็นขวดสีน้ำเงินเหมือนกันนะของยันฮี แล้วก็ทำเป็นน้ำกระชายขาว ผสม อ่า น้ำผึ้ง ผสมมะนาว ส่วนผสมของอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นน้ำกระชายขาวใช่ไหม ลุง ลุง อันนั้นลุงก็กินมาแล้ว อร่อย เออ เออ ว่าจะรีวิวอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวซื้อมารีวิวอีกที แต่อันเนี้ยเห็นมานานแล้วแต่ไม่กล้ากิน วันนี้ขอลองนะ กินหลังตีหนึ่งจะนอนหลับกันไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้แหละ เอามา แต่กลิ่นหอมนะ เปิดแล้วดมกลิ่นเนี่ยได้กลิ่น ได้กลิ่นเหมือนใบไม้อะ กลิ่นแบบ อืม หอมดี หอมดี แล้วก็มี ออกแบบใบไม้แล้วมันมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ น่า น่าจะอร่อยอยู่ อ่ะ ลองนะ นี่ยังเต็มเต็มขวดอยู่เลยนะ เห็นไหมยังเต็มเต็มขวดอยู่เลยนะ เดี๋ยวจะกินอ่ะ อืม อืม คล้ายๆกับน้ำ น้ำวิตามินทั่วๆไปเลยอ่ะ อ่า ก็ ก็เหมือนกับของต้นตำรับเลยอ่ะ ที่เป็นผสมวิตามินซี หรือไม่ก็คล้ายๆกับอีกยี่ห้อนึงอ่ะ วิตอเว ที่เป็นผสมวิตามินซี คือมันจะมีรสชาติของ ของความเปรี้ยวนิดๆ หวาน หวานนิดๆ เปรี้ยวนิดๆ อ่า ไม่เปรี้ยว จะพูดว่าไม่เปรี้ยวก็ไม่ได้แบบ มันมีรสชาติของแบบเหมือนกับผสมน้ำ น้ำผึ้ง หรือผสมน้ำมะนาวเล็กๆเลยนะ มัน แล้วมันก็หอมอ่ะ เออ เอ้ย ผิดคาด ตอนแรกคิดว่าจะขมขมเฝื่อนเฝื่อน ยิ่งไม่มีน้ำตาลด้วยนะ ยิ่งน่ากลัว แต่กลายเป็นว่า อืม รสชาติกลมกล่อมดี แล้วก็หอมชื่นใจ แล้วก็ลื่นคอดีนะ ลื่นคอดีแต่แบบ เออ ลุงไม่รู้ กินหลังตี <laughs> ตอน ตอนนี้ก็ตีหนึ่งสิบห้านาที โอ้โห ถ้านอนไม่หลับเพราะไอ้ตัวนี้นะ พรุ่งนี้ไม่ต้องขายของแหละ หรือไม่ก็ขายของแบบตาเปอๆ <laughs> อ่า อร่อย อร่อย ก็ หาซื้อได้ในตู้ ตู้น้ำเซเว่น อันนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาจากเซเว่นเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ค่าโฆษณาจากโรงพยาบาลยานีเลยนะ แต่คือลุงอยากกินต้องลองเลย ต้อง ต้องมารีวิว ก็ขวดละ ยี่สิบห้า บาทตอนนี้เห็นโปรโมชั่นเพิ่งออกใหม่ขวดละ ยี่สิบห้า บาท อ่า ก็ถือว่าผ่านลุงให้ผ่านถามว่าเวลาขายของเหนื่อยๆเหงื่อออกเยอะๆแดดร้อนๆเปรี้ยงๆ ก็คงจะเข้าไปซื้อตัวนี้หรืออีกตัวหนึ่ง ลุงลุงกินมาหลายครั้งละชอบมากๆแต่ยังไม่ได้รีวิวอ่าอีกยี่ห้อหนึ่งไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะแต่ยี่ห้อหนึ่งก็เป็นน้ำวิตามินเหมือนกันแต่มีกลิ่นชานม อ่าเป็นน้ำใสๆเนี่ยแต่มีกลิ่นชานมเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงจะมารีวิวอีกทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะรีบรีบรีบมารีวิวอันเนี้ยเดี๋ยวขอกินก่อนนะอร่อยจริงๆ ตู้ตู้ปั่นผ้าของลุงเหลืออีกประมาณ แปดนาทีก็ปั่นเสร็จแล้ว อืม โอเค เกือบหมดขวดแล้วอีกนิดนึง ก็เป็นเป็นนั้นว่า ผ่าน <laughs> ให้ผ่าน แล้วก็ อร่อยจริงๆ ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นสารเสพติดแล้วก็ไม่น่าจะเป็นยาเสพติดที่จะทำให้เรากินแล้วติดหรอกมั้ง <laughs> แหมการันตีด้วยโรงพยาบาลยันฮีซะขนาดนี้เนาะโอเคก็ขวดละยี่สิบห้าบาทหาซื้อได้ในตู้ตู้แช่น้ำน่าจะมีของพวก ที่อื่นๆนอกจากเซเว่นคิดว่าที่อื่นนะก็น่าจะมีอย่าง Family Mart หรืออย่าง เอ่อตู้ตู้แช่น้ำของพวกร้าน ร้านสรรพสินค้าร้าน ขายของทั่วๆไปที่ที่เขามีตู้แช่น้ำอย่างเงี้ยเนาะน่าจะมีขายอยู่เนาะโอเคงั้นวันนี้ก็ อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวลุงต้องไปเก็บผ้าออกจากตู้แล้วก็บ๊ายบายเดี๋ยววันหลัง จะมารีวิวอ่าน้ำอีกตัวหนึ่งก็คือ เนี่ยของยันฮีเนี่ยผสมกระชายขาวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น วิตามินน้ำวิตามินเหมือนกันผสมอ่าไม่ใช่ผสมดิน้ำวิตามินกลิ่นชานม <laughs> โอเควันนี้ก็สวัสดีครับ